สปอยกับดักรักบอสตัวร้ายตอนที่สามสิบสาม
เธอถามว่าพูดเพื่อ เขาก็บอกว่ามันทำให้ผมนึกถึงเมื่อก่อนว่าคุณเป็นแบบไหน แล้วเรียกสติว่าคุณอายุยังน้อยยังมีอนาคตอีกยาวไกล ทำไมต้องให้ตัวเองยึดติดแต่เรื่องที่มันผิดๆล่ะ ผมหวังว่าคุณจะไปขอโทษเชิงเหยา คืนความบริสุทธิ์ให้เธอ ทำให้เชียนเหิงไม่เอาความคุณอีก เธอก็บอกว่าคิดว่าคุณจะมาเอาเรื่องกับฉันซะอีก เขาบอกว่าเชิงเหยาเป็นน้องของผม ที่คุณใส่ความเธอผมก็โกรธมากนะ แต่ผมไม่เคยลืมว่าเมื่อก่อนคุณเป็นน้องสาวผมเหมือนกัน อย่าลืมตัวตนของตัวเองได้ไหม จากนั้นเขาก็ไปถามเฉิงซีว่าทำถูกหรือเปล่าที่ปล่อยเหลียงอี้หลานไป เฉิงซีบอกว่าทำถูก การทำให้คนร้ายกลับใจเป็นเรื่องยาก ในสายตาของเชียนเหิงมีแค่เรื่องดีกับเรื่องร้าย เชียนเหิงทำไม่ได้ แต่ว่าคุณทำได้ เขาก็ถามว่านี่คุณชมผมเหรอ เธอบอกว่าเชียนเหิงขาดคุณไม่ได้ คุณสองคนน่ะเติมเต็มซึ่งกันและกัน ฝั่งฐานอิ่งก็ไม่พอใจที่ทนายอูปล่อยทนายเหลียงไป แล้วบอกกับนางเอกว่าอย่าเสียใจเลย ทุกคนพร้อมที่จะยืนหยัดไปกับเธอ แต่นางเอกนั้นรู้สึกเศร้านิดๆ แล้วทนายเหลียงก็นัดเจอนางเอก บอกว่าจะไปเรียนต่อที่อังกฤษ ที่จริงแล้วฉันอิจฉาคุณนะ นางเอกก็สัมผัสได้ตั้งแต่แรกว่าเธอไม่พอใจ เลยกระตุ้นตัวเองว่าจะเป็นคนที่มีความสามารถเหมือนกับเธอให้ได้ เธอก็ถามว่าฉันรู้แล้วล่ะว่าทำไมเชียนเหิงถึงชอบคุณ คุณมีชีวิตชีวา แต่คุณก็น่าจะรู้นะว่าเขาไม่มีวันยอมแต่งงาน คุณจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจกับเรื่องนี้ด้วย นางเอกบอกว่าฉันเองก็ไม่คิดจะแต่งงานเหมือนกัน เธอเลยบอกว่าคุณทำให้เขาเปลี่ยนไป แล้วทนายเหลียงก็ยอมพูดขอโทษ ฝั่งพระเอกก็ยกป้ายขอโทษนางเอกที่ปากพล่อยทำให้เธอเข้าใจผิด อย่าโกรธฉันเลยนะ นางเอกเลยเผลอทำทุเรียนตกใส่ขาเขา พระเอกก็บอกว่าทุเรียนลงโทษผมแทนแล้ว นางเอกก็เป็นห่วง เขาบอกว่าไม่เป็นไร ก่อนหน้านี้ผมทำให้คุณเข้าทีมเหลียงอี้หลาน ผมไม่รอบคอบทำให้คุณต้องลำบาก นางเอกปลอบใจว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับคุณเลย พระเอกก็สงสัยว่าทำไมต้องไปทำงานกับทนายหลี่ด้วย ผมได้ยินว่าก่อนหน้านี้เขาแต่งงานแบบสายฟ้าแลบ นางเอกตอบกลับว่าเขารับฉันเข้าทำงานแล้ว พระเอกก็ไม่พอใจที่เธอทิ้งจวินเหิง เธอต้องอธิบายว่าฉันแค่อยากพยายามเป็นทนายที่ดีเหมือนกับคุณ ทำเอาพระเอกบ่นไม่หยุด วันต่อมาเขาก็มาส่งนางเอกที่บริษัทใหม่ นางเอกก็ไม่ยอมให้เขาจับมือ แต่เขาก็จับมือเธอไม่ยอมปล่อย จนนางเอกต้องหอมแก้มก่อนที่จะชิ่งไป พอพระเอกกลับมาก็ไม่พูดไม่จา จนพวกรุ่นพี่นั้นพากันเป็นห่วง ด้วยนิสัยของบอส ไม่กี่วันคงจะซื้อจิ้นเชิงที่อยู่ข้างล่างมาด้วยแน่ๆ ตอนนี้เธอไปทำงานกับจิ้นเชิงแล้ว ฝั่งนางเอกก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากที่ทำงานใหม่ แล้วทนายหลี่ก็เลี้ยงต้อนรับเธอ พวกสาวๆก็พากันนินทาพระเอก พนักงานอยู่กับเขาไม่เกินสามเดือน เธอเลยลาออกเหรอ นางเอกต้องปฏิเสธและอวยพระเอกว่าตายในการทำงานของเขาอาจจะดูเหมือนกับว่าไร้มนุษยธรรม แต่ฉันได้เรียนรู้อะไรจากเขาตั้งมากมาย แล้วทนายหลี่ก็แซวนางเอกกับทนายกู้ว่าเหมาะสมกันราวกับกิ่งทองใบหยก พระเอกดันเข้ามาได้ยินก็หัวร้อน แล้วเรียกนางเอกไปคุย นางเอกก็พยายามจะไล่เขา แต่ทนายหลี่กลับเรียกให้เขามากินข้าวด้วยกันซะอย่างนั้น พระเอกก็ดันพูดเหน็บทนายกู้ว่าแพ้คดีสามคดีรวด จนทนายกู้ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน แล้วพระเอกก็จีบนางเอกให้กลับไปทำงานกับเขา จนถูกทนายหลี่บ่นว่า กล้าแย่งพนักงานต่อหน้าต่อตาผมเหรอพระเอกเลยตอบกลับไปว่าเธอเป็นแฟนผมเล่นเอาทุกคนอึ้งนางเอกก็หัวจะปวดเรียกพระเอกออกไปเคลียร์แล้วตกลงกันแล้วไม่ใช่หรอว่าจะไม่ยุ่งเรื่องงานเขาบอกว่าผมหึงผมไม่พอใจกู้เป่ยชิงลงรูปว่าส่งดอกยิปโซให้คุณคุณรู้ไหมว่ามันหมายความว่ายังไงดอกยิปโซหมายความว่ารักบริสุทธิ์เขากำลังสารภาพรักกับคุณนะนางเอกบอกว่าเขาเป็นรุ่นพี่ของฉันสำหรับฉันเขาก็เป็นแค่เพื่อนธรรมดาคนหนึ่งพระเอกเลยให้เธอกินข้าวเที่ยงกับเขาทุกวันห้ามทำโอทีต้องกลับบ้านเร็วๆเขาน่ารักไม่ไหวจนเธออดเอ็นดูไม่ได้วันต่อมานางเอกก็ให้ทุกคนปฏิบัติกับเธอตามสบายพวกเธอเลยขอโทษที่นินทาพระเอกว่าแต่พวกคุณคบกันได้ยังไงก่อนจะเล่าว่าทนายกู้น่ะชอบทำคดีที่จวินเหิงไม่รับจนเขาได้รับฉายาว่าราชาแห่งการเก็บตกนางเอกก็คาดหวังว่าจะได้แข่งกับจวินเหิงบ้างพอรู้ว่านางเอกเป็นคนที่พระเอกรักทนายกู้ก็ถึงกลับไม่กล้าสู้หน้าเธอแล้วเล่าเรื่องที่ตัวเองเกือบจะได้เลื่อนขั้นแต่ทว่าดันแพ้พระเอกสามคดีรวดฉันเลยต้องออกจากงานเพื่อหนีคำสาปของเขาแต่ตอนนี้พอได้เห็นหน้าเธอฉันก็เห็นแสงสีทองเขียนว่าเชียนเหิงฉันคิดว่าฉันจะหนีจากเขาได้แต่คิดไม่ถึงว่าคนที่นั่งข้างฉันกลับเป็นคนที่สำคัญที่สุดของเชียนเหิงพอนางเอกกลับมาถึงบ้านก็ขิงว่าได้ตั้งทีมพิจารณาคดีกับทนายกู้สองคนเล่นเอาพระเอกอิจฉากู้เป่ยชิงมีอะไรดีฟังทนายหลี่ก็เล่นของเพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้ายอย่างพระเอกแต่ทว่าเขากลับมาโผล่อยู่ข้างหลังแล้วขู่ให้ใส่ใจสถานะของตัวเองหน่อยนางเอกก็เข้ามาปกป้องรุ่นพี่หาว่าพระเอกเข้ามาข่มขู่และยกกาแฟให้กับรุ่นพี่พระเอกก็แย่งมันมานางเอกปลอบใจรุ่นพี่ไม่ให้กดดันพระเอกก็ขู่ว่าถ้าทนความกดดันไม่ไหวก็ออกไปเลยดีกว่าเล่นเอาทนายกู้บ่นที่หนีความซวยไม่พ้นแต่นางเอกก็ช่วยไล่พระเอกให้ไปทำเอาพระเอกหน้าตึงกลับมาแล้วนางเอกก็ส่งข้อความไปปลอบใจว่าไม่อยากให้เขามายุ่งในเวลาทำงานแต่หลังจากเลิกงานแล้วฉันเป็นของคุณนะกาแฟเมื่อเช้านี้ฉันตั้งใจให้คุณนะพระเอกก็เริ่มจะใจชื้นแล้วเลี้ยงกาแฟทุกคนเล่นเอาเป๋ารุ่ยปรับตัวแทบไม่ทันส่วนนางเอกก็ปลอบใจรุ่นพี่ว่าเขาไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นไม่นานเราจะเอาชนะเขาได้แน่จากนั้นเขาก็เริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วทำงานเข้าขากับนางเอกเมื่อทนายหลีมาเห็นก็แอบพอใจมากแล้วให้เอารูปสองคนลงนิตยสารเพื่อเพิ่มชื่อเสียงให้กับบริษัทแล้วเลี้ยงฉลองให้กับคู่รัก พี ซี พอพระเอกได้รู้ก็รีบค้นเน็ตคำว่าคู่รัก พี ซี คืออะไรพอได้รู้ว่าถูกจับให้เป็นคู่รักกันเขาก็หัวร้อนขึ้นมาทันทีและแอบไปกินข้าวข้างๆโต๊ะนางเอกฟังทนายหลีก็อยากจะจับคู่สองคนนั้นมาถ่ายรูปขึ้นปกด้วยกันเล่นเอาพระเอกนั่งไม่เป็นสุขเป๋าลุยเลยจะไปช่วยขัดขวางให้แต่พระเอกให้เขาอยู่เฉยๆนางเอกก็แย้งว่าไม่ต้องถ่ายรูปก็ได้พวกสาวๆก็เห็นด้วยถ้าเกิดเชิงเหยากับทนายเฉียนแต่งงานกันจะทำยังไง ก่อนจะยุให้นางเอกรีบแต่งงานทนายหลี่เองก็พร้อมจะใส่ซองให้เต็มที่แต่นางเอกกลับไม่เคยคิดเรื่องแต่งงานเลยเป้าหมายของฉันคือการทำงานฉันไม่รีบแต่งงานหรอกค่ะพอพระเอกได้ยินอย่างนั้นก็พอใจมากที่แท้แผนของพวกเราก็เหมือนกันฉันว่าแล้วว่าฉันมองคนไม่ผิดภาพตัดมาที่แม่ของพระเอกก็บุกเข้ามาหานางเอกที่จินเชิงเพื่อขัดขวางความรักของพวกเขานางเอกก็อธิบายว่าที่ลาออกมาก็เพราะว่าระยะห่างนั้นก่อให้เกิดความสวยงามแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรและเอาน้ำซุปมาบำรุงให้แล้วยุให้มีลูกเร็วๆแต่นางเอกกลับบอกว่าหนูยังไม่คิดเรื่องแต่งงานทำให้แม่ตกใจแล้วมาถามความจากพระเอกพระเอกเองก็ยืนยันว่าเขาไม่เคยคิดเรื่องแต่งผมทำคดีขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์จากการแต่งงานมาเยอะถ้าแต่งงานกันแล้วรักษาความรักเอาไว้ไม่ได้จะนำไปสู่หายนะผมกับเธอเข้าใจเรื่องนี้ดีเธอเองก็คิดเหมือนกับผมแม่นั้นหัวจะปวดซ้ำพ่อยังไปพนันกับพ่อนางเอกโดยสมบัติทั้งหมดว่าหลานจะสนิทกับใครมากกว่าแต่คราวนี้คงจะไม่มีหนทางชนะพ่อก็เลยหันหน้าไปค้อนพระเอกฝั่งพระเอกกับนางเอกก็หวานไม่ยั้งพอๆกับคู่ฐานอิ่งเล่นเอาเป๋ารุ่ยอิจฉาจากนั้นเฉิงซีก็จะร่วมเป็นหุ้นส่วนของจวินเหิงนางเอกก็ยินดีด้วยก่อนที่จะกลับมากอดพระเอกเขาก็จัดห้องซะสวยเอาไว้เซอร์ไพรส์ให้แต่ดันไปพูดกระตุ้นต่อมเธอจนเธอน้อยใจคุณคิดว่าฉันไม่สามารถเป็นผู้ถือหุ้นได้เหรอฉันจะไปเรียนต่อไม่เกินห้าปีฉันจะเป็นผู้ถือหุ้นให้ได้พระเอกก็ไม่อยากให้ไปถ้าคุณกลับมาอยู่จวินเหิงผมจะรีบทำให้บรรลุเป้าหมายภายในสามปีนางเอกก็ไม่ยอมถ้าให้คุณช่วยแล้วฉันจะเติบโตได้ยังไงถ้าฉันแต่งงานกับคุณทุกคนจะเรียกฉันว่าคุณนายเฉียนไม่ใช่ทนายเชิงเหยาฉันไม่อยากเป็นเครื่องประดับของคุณนะฉันอยากเป็นตัวของตัวเองพระเอกก็ชวนไปงานเลี้ยงศิษย์เก่านางเอกคิดว่าเขาไม่เข้าใจเธอจึงปฏิเสธไป